สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้ลูกค้าแจ้งมานะครับ บอกว่าเครื่องซักผ้าซักไม่สะอาดเลยอ่ะ ผมก็เลยเข้ามาดู แล้วก็บอกลูกค้านะครับ ลูกค้านะครับ การที่เครื่องซักผ้าไม่สะอาดเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหานะครับ ตอนนี้ปัญหาของลูกค้าคือตัวถังมันผุอะครับ ทำให้ center เนี่ยครับ center ของตัวถังมันไม่ได้ครับ มันผุหมดแล้วนะครับ มันผุจนเห็นว่า ตัวถังซักอะครับ มันเอียงไปทางซ้ายอะ คือปัญหาของ เยอะอยู่ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมทำการล้างแล้วผมจะแก้ไขตรงถังซักให้ว่ามันผุเราจะทำยังไงกัน เดี๋ยวผมทำการถอดล้างเลยแล้วกัน ลูกค้าก็พยายามบอกว่าโอเคครับลูกช่าง ช่วยทำให้มันใช้ได้ปกติด้วยแล้วกัน เพราะว่าอย่างว่าเนาะค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าเราก็ต้องหาวิธีให้ลูกค้า เดี๋ยวเราทำการถอดถังในการล้างก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้นี้เป็นซัมซุง8โลนะครับ น็อตเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เคยรีวิวไปแล้วครับ น็อตมันมีแค่4ตัวครับ หน้า2หลัง2ครับ ก็สามารถ service ได้แล้วครับ ด้วยอายุการใช้งานตัวนี้น่าจะ8 ถึง 10 ปีนะ ถ้าผมได้ถามลูกค้ามานะข้อมูลที่ได้จากลูกค้าคือ8 ถึง 10 ปี ตัวถังฝั่งซ้ายนะครับ มันผุจนทรุดตัวลงครับ ทำให้เวลาซักเนี่ย เวลาปั่นแห้งนะ น่าจะปั่นไม่ได้เลยครับ น่าจะปั่นไม่ได้ น่า จะทำให้ตัวถังมันสั่นแล้วทำมาให้มัน เซ็นเซอร์ของตัวถังมันสั่งการสั่งตัดนะครับ สั่งตัดทำให้ไม่สะอาด เอาง่ายๆก็คือมันแค่ได้เดนน้ำแล้วเวลามันจะปั่นแห้งอะครับมันปั่นไม่ได้ครับ มันออกตัวปั๊บตัวถังมันไปตีตัวเซ็นเซอร์ครับ เพราะว่ามันทรุดหมดแล้วครับ ตัวถังมันเอียงไปฝั่งตัวเซ็นเซอร์พอดีด้วยอ่ะ เนี่ยครับ ก็รูปแบบเหมือนเดิมอะครับ ถอด ตามที่รีวิวมาครับ ตัวซัมซุงนะครับ ปัญหามากกว่าคือการถอดถังล้างก็คือปัญหาคือต้องมาแก้ครับ มาแก้ตัวผุ ตัวฐานข้างล่างครับ ตัวฐานข้างล่างเราต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าครับ ด้วยน้ำหนักเสียงที่ลูกค้าคุยกับผมบอกว่า เอาไงดีช่างเราต้องถอดเราต้องซื้อใหม่เลยเหรอ ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม จะทำให้มันใช้ได้เหมือนเดิม ผมพยายามจะ modify ให้ฐานข้างล่างอ่ะ ให้มันรู้สึกมันอยู่ในทรงตัวของมันให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะอย่างว่าล่ะ เป็นงานเสริมนะครับ งานนี้ <laughs> ลูกค้าทักมานะครับทักมาให้มาล้างเครื่องซักผ้าอย่างเดียวนะครับ แต่การล้างเครื่องซักผ้าไม่ใช่การแก้ปัญหาครับ แต่ด้วยที่ว่ามันเลอะก็จริงอยู่ครับมันเลอะก็ต้องถอดล้างอยู่แล้วแต่ถ้าล้างไว้แล้วมันไม่สามารถทำงานได้อะมันไม่สามารถรันงานได้ไม่สามารถซักเครื่องซักผ้าได้อะครับ มันมาจากฐานข้างล่าง อันดับที่2เลยเนี่ยที่ต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้าเนี่ยแหละครับ ก็เลยถอดหรือล้างไปก่อน เดี๋ยวด้วยตัวถังมันที่มันผุเดี๋ยวเรามาบิ้วกันแล้วกัน มาช่วยดูกันนะครับว่าผมจะบิ้วประมาณไหนบิ้วให้ตัวถังมันใช้ได้ ลดคอร์สลูกค้าให้ได้ครับคือลูกค้าเขาพูดง่ายๆครับเขาไม่มีเครื่องซักผ้าในการซักผ้าครับ แล้วก็ด้วยคอร์สช่วงนี้ครับด้วยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยแกก็ไม่มีเงินไปซื้อใหม่เอาง่ายๆ ผมก็พยายามบอกกับลูกค้าบอกใจเย็น เดี๋ยวผมพยายามให้มันสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมอาจจะไม่ 100% นะครับแต่ผมรับประกันได้ผมจะทำให้มันใช้งานได้เนี่ยครับผมก็เลย ตอนนี้ก็คือรื้อถอดล้างครับ รูปแบบเหมือนเดิมนะครับการถอดล้างรูปแบบเหมือนเดิมนะครับ ตามที่เราเคยดูกันแล้วก็รีวิวกันมาครับ เนี่ยแต่ปัญหาหลักคือว่า <laughs> การดึงตัวถังนะครับเราต้องขยับดูว่ามัน ไม่ต้องใช้ตัวตะเข้หรือไม่ใช่ตัวดึงครับ แต่ด้วยหลักการของผมผมสามารถสัมผัสได้ครับว่าโอเคอย่างเงี้ยมันดึงขึ้นได้ นี่ ดึงขึ้นได้ครับ เราขยับซ้ายขยับขวาให้มันเข้าล็อกมันแล้วก็ดึงขึ้นนะ ถือว่าเลอะครับเลอะมากเลอะอยู่ ด้วยอายุการใช้งานมา8 ถึง 10 ปีไม่เคยถอดล้างครับนี่ครับ ปัญหาการล้างไม่เท่าไหร่ครับ <laughs> ปัญหาตัวถังข้างล่างที่เราต้องแก้ไขให้ลูกค้านี่แหละครับ ไอ้นี่ผม กล้องตัวนี้ผมน่าจะล้างไปแล้ว ที่จริงมันมีรีวิวก่อนหน้านี้ผมอาจจะตัดต่อผิดพลาด เนี่ยไอตัวเซ็นเซอร์ที่ตัดนะครับตัวมันเอียงซ้ายเนี่ยดูตัวถังก็ได้ครับมันเอียงไปฝั่งซ้ายครับ เดี๋ยวทำการล้างตัวถังก่อนแล้วกันนะครับ แต่ก็เลอะมากพยายามขัดแล้วก็มันขัดไม่ค่อยออกก็เลยใช้แฟบช่วย จากที่เรารีวิวมานะครับ FC และเพื่อนช่างนะครับ ปัญหาการล้างมันไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ครับ ปัญหาคือ <laughs> ปัญหาตัวถังมันผุครับ มันทรุดตัวครับนี่แหละ มันเป็นปัญหาที่เราต้องแก้ให้ลูกค้าครับ ให้มันชุบชีวิตให้ มันสามารถทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ตามที่ผมคิดว่าผมน่าจะใช้ หาวิธีคือใช้เหล็กแดงหรือว่าใช้อะไรในการทำ support ให้มัน แต่ผมยังไม่ได้เดินไปดูว่าลูกค้ามีอะไรบ้างในบ้าน แต่ตามที่ผมคิดประมาณนะครับ เดี๋ยว หา พวกแผ่นเพจหรือแผ่นอะไรก็ได้ยึด support ข้างบนล่างเนี่ยในตัวถังเนี่ยเพื่อตัวถังมันผุเราก็ต้องใช้ support เพิ่มนะครับ เพื่อให้ตัวถังมันยึดตัวได้แน่น แล้วสามารถ ใช้ต่อได้ในระยะยาว ไม่ใช่ <laughs> ทำแค่ครั้งสองครั้งมันทรุดตัวครับมันอันนั้นไม่ใช่การแก้ปัญหาเราต้องทำให้ใช้ระยะยาวได้ พอที่จะลูกค้า สามารถมี กำลังเงินในการซื้อเครื่องใหม่ได้ครับ นี่ครับ ฉีดล้างตัวถังครับผมได้การเปิดวาล์วแล้วครับเปิดวาล์วตัวเดนน้ำข้างล่างไว้แล้ว ในการขัดครับฉีดแล้วให้มันไหลออกไปเลยครับ แล้วก็อัดท่อน้ำให้เขา แล้วก็ขัด เนี่ยครับคราบสกปรกของตัวถังเนี่ย ฉีดล้าง ทำความสะอาด ก็อย่างที่ว่ากับเครื่องซักผ้าครับอาการแต่ละตัวเนี่ยมัน การแก้ปัญหามันก็บางทีมันก็จะมีเคสเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้ครับ เพราะว่าด้วยระยะเวลาในการใช้เครื่องมันก็มา 8-9 ปีมันก็ต้องทำใจอย่างว่า นี่แหละไอ้ตัวผุนี่แหละไอ้ตัวผุนะมันเป็นปัญหาหลักเลย <laughs> ที่เราต้องทำการแก้ปัญหาให้เขาอะครับ ด้วยลูกค้าเขาพูดน้ำหนักอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าช่าง ทำยังไงได้อะ ให้มันใช้งานได้เหมือนเดิมช่างมีวิธีไหมหรือต้องซื้อเครื่องใหม่ ด้วยน้ำหนักของลูกค้าด้วยเสียงที่รู้สึกว่าเขาด้วยกำลังเงินในการซื้อเครื่องใหม่น่า จะยากน่าแก ยังไม่พร้อมครับด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้แกก็บอกว่าช่างช่วยๆหน่อย ดีครับลูกค้าคนนี้ดีอยู่แกหาน้ำหาท่ามาแกเหมือนให้กำลังใจแบบให้เราทำเครื่องของเขาให้มันใช้งานได้อะครับ เนี่ยครับผมตอนนี้ผมใช้น็อตในการยึดฐานก่อน ยึดฐานให้มันอยู่ center ก่อนนะครับ แต่การยึดน็อตอย่างเดียวมันคงอยู่ได้ไม่นานนะครับ เนี่ยเราพยายามปรับตัวถังนะครับ ปรับตัวถังให้มันอยู่ center ก่อนนะครับ ยึดเท่าที่เรายึดได้ครับให้มันอยู่ center เพราะมันผุครับมันผุจนสุดเลยครับตัวถังสุดเลยครับแกใช้ได้คุ้มมากเลยครับ 8-9 ปีตั้งแต่แกบอกว่าตั้งแต่ลูกแกยังอยู่ม.1 เลยตอนนี้แก <laughs> ลูกชายแกเป็นช่างตัดผมไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ รับในการสอนการตัดผมไปแล้วด้วยอย่างนี้คือมัน 8-9 ปีอย่างว่ามันนานนะครับมันผุ นี่นะครับเรายึดตัวถังให้มันได้ center ตามที่บริษัทเขาตั้งมาครับเดี๋ยวต่อไป ไอ้ส่วนที่เพิ่มเติมคืออย่างว่าครับผมไปหาเดินหาอยู่แถวๆบ้านนะไอ้หาแผ่น support หรือแผ่นเหล็กก็ได้อย่างเงี้ย พยายามเดินหารอบหนึ่งเดี๋ยวผมต้องหาเพราะว่าเขาน่าจะมีอยู่ครับว่าบ้านเขาน่าจะมีอะไรที่พอจะเอามาเป็น support ได้ครับ คือการบิวอะครับเราต้องคิดว่าเราจะเอาอะไรมาบิวอะครับ ให้ตัวถังมันอยู่แล้วสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม นี่ครับได้เห็นแผ่นเหล็กเนี่ยครับ แผ่นเหล็กหนามากครับหนาอยู่ นี่นะผมจะทำเอาตัวนี้มาทำ support ที่มันผุพังนะครับมันผุ ทำ support ในการยึด แต่ต้องหักเป็น90องศาครับ หักด้วยขาไม่พอต้องเอาค้อนทุบด้วยนะ เนี่ยให้ด้วยประมาณเนี้ยครับแต่ฉากมันไม่ได้เราก็ต้องหาวิธีให้มันได้ฉากครับ ให้มันรองรับได้ครับ รองรับตัวถังและตัวฐานมันให้ได้ เราต้องยึดทั้งตัวฐานและตัวถังนะครับที่มันผุ เราต้องหาตำแหน่งที่มันยังไม่ผุ เพื่อยึด นี่ครับ งานของช่างก็ประมาณนี้ครับ ผมในฐานะของช่างนะครับผมพยายาม ปัญหาของลูกค้าคือเขาทักมาก็คือเป็นปัญหาอยู่แล้ว ปัญหาของเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาเราก็ต้องไปแก้ปัญหาให้เขาแล้วก็พยายามลดค่าใช้จ่ายเขาให้ได้เยอะที่สุดนะครับพยายามทำทุกอย่างอ่ะเพื่อให้เขาได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเขาได้เหมือนเดิมอะครับ เนี่ยครับ โดยดัดให้ไม่ได้องศาปั๊บแล้วก็ยึดเนี่ยนะครับ ยึดฐานตอนนี้ก็แน่นแล้วครับ น่าจะใช้ได้ยาวครับ ใช้ได้ยาวจนอุปกรณ์อื่นน่าจะพังไปต่อจากไอ้ตัวถังแล้วล่ะครับตอนนี้ยึดได้แน่นแล้วครับนี่ ตัวถังเราก็โอเคละ ทีนี้ก็อยู่ในขั้นการประกอบครับประกอบแล้วก็ไปรันงานให้ลูกค้าดู เนี่ยผมเอาตัวถังเข้าเนี่ย ลูกค้าก็เดินมาดูตลอดนะครับ เขาอยากรู้ว่าเขาต้องซื้อใหม่ไหม <laughs> ดูว่าช่างทำอะไรไปมั่งแต่แกก็พยายามดีครับแกก็ไปเอาน้ำมั่งโค้กมั่งนู่นมั่งนี่มั่งมา เหมือนเป็นกำลังใจให้เราเลยอ่ะ มาดูว่าโอ้ย จะทำให้เครื่องซักผ้าเขาใช้ได้ไหม อาจจะช่างบางคนเขาก็บอกว่าโอเคการซุ้มไอการซ่อมมันไม่คุ้มมันคงต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยแต่ผมจะคิดต่างจากช่างอะครับจากช่างคนอื่นเขาผมพยายามทำทุกอย่างให้มันเครื่องมันใช้ได้อะครับ ถ้าพูดไปแล้วการทำผุตรงนี้นะครับ ขั้นตอน0 บาทนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เป็นของลูกค้าหมดเลยทั้งแผ่นเหล็กทั้งตัวนู่นตัวนี่0 บาทนะครับ เพราะว่าพยายามแก้ไขให้แกใช้เครื่องได้เหมือนเดิม เนี่ยครับเอาตัวถังเข้าล็อกน็อตแล้วก็ประกอบฝาครับ ต้องให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเพราะว่าปกติเครื่องมันก็เก่าอยู่แล้ว ถ้า center ไม่ได้ตัวถังประกอบไม่แน่นหรือตัว center ไม่ได้เนี่ยมีปัญหาแน่ครับ แต่ให้ไว้ใจได้ครับถ้าผมมาลงงานแล้วผมต้อง test จนมั่นใจว่า ของานที่ทำมันต้องได้ ไม่ 100% อย่างน้อยก็ได้99หรือ 98% น่ะ เนี่ยครับเดี๋ยวผมใช้เวลาในการประกอบถังแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราต้องไปลองเครื่องกันนะครับ เพราะมันต้องอยู่ในขั้นตอนในการส่งเครื่อง รายละเอียดตรงนั้นเป็นรายละเอียดหลักเลยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเนี่ยผมจะพามาหน้างานตลอดครับผมจะเห็น FC แล้วเพื่อนก็จะเห็นการทำงานผมตลอดอย่างเงี้ยครับ หน้างานจริงอย่างเงี้ย จะเห็นขั้นตอนการทำงานทุกอย่าง จะเห็นการทำงานของผมทุกอย่าง จะเห็นการส่งงานของผมทุกอย่างไม่มีครับไม่มีที่จะไป ยกเครื่องกลับไม่มีครับ ต้องมาแล้วก็ต้องแก้ไขแล้วก็ต้องแก้ปัญหาตรงหน้างาน ตรงนั้นเลย เนี่ยครับประกอบตัวถัง ส่วนมากก่อนที่ผมจะเข้ามาผมก็จะสอบถามลูกค้าก่อนว่าอาการเป็นยังไงมั่ง แต่อาการผุเนี่ยผมไม่รู้นะครับ ลูกค้าที่ทักมาเคสนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าซักเสื้อผ้าไม่สะอาดเลย ด้วยมาเห็นหน้างานผมรู้เลยว่าตัวถังมันไม่ได้ศูนย์นะครับ ตัวถังมันอาจจะทำงานต่อไม่ได้ มันอาจจะซักได้อย่างเดียวอ่ะ แต่เวลาปั่นแห้ง น่าจะทำไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวถังมันเอียงไปทางซ้ายแล้วอยู่ตรงเซ็นเซอร์ในการตัวเซ็นเซอร์ตัวถังพอดีครับ น่าจะสะบัดปั๊บหยุดการทำงานเลยอย่างเงี้ย เสื้อผ้าก็ไม่แห้ง แล้วก็มันยังมี คราบนู้นคราบนี้อยู่รู้เลย ลูกค้าก็เดินมาสอบถามตลอดนะครับ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งอย่างเงี้ยครับ เหมือนให้กำลังใจเหมือนเขาก็ อย่างว่าเขาอยากจะได้เครื่องนี้กลับคืนมาครับ ด้วยเคสของการซื้อก็ราคาเครื่องซักผ้าตอนนี้ก็ราคาก็น่าจะสูงอยู่ครับ 7-8 พันก็มีอย่างเงี้ย อัตโนมัติ 5-6 พันก็ตามเคสไปครับ ตามตัวถัง แกบอกเครื่องซักผ้านี้มาตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่เลย ลูกยังเรียนไม่จบเลย ตอนนี้ลูกเรียนจบแล้วมาเปิดร้านตัดผมแล้วด้วย เนี่ยครับ เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ ตัวภายนอกครับที่เราถอดไปได้ครับ ฝามันก็ไม่ค่อยดีแล้วครับ ฝาน็อต ไม่ค่อยดีแล้ว เอาง่ายๆ ไม่ดีเลยแหละ แต่ก็ยังใช้งานได้ครับ ฝาน็อตสนิมมันเกาะผมพยายามถอดฝา
ต้องมาล้างท่อน้ำเลี้ยงนะครับ
ตัวเปิดถังมาล้างให้ลูกค้าแต่มันถอดไม่ได้ครับน็อตเพราะน็อตมันเป็นสนิมมาเกาะแน่นเลย
ล้างท่อให้สะอาดขัดซ้ายขัดขวานะครับ ฝุ่นที่เกาะหรืออะไรที่เกาะก็ต้องล้างให้แกให้สะอาดยังไงก็ล้างแล้วล้างให้หมดนะครับ เผื่อถ้าใช้งานไปแล้วท่อน้ำเลี้ยงตันทำไงครับ
เนี่ยสายเดนนู่นเดนะครับสายท่อน้ำเดนก็
มันมีท่อน้ำเศษนี้ไปอุดตันนะครับเพราะมันจอยรวมกับตัวอื่นนะครับจอยตัวนี้น่าจะจอยกับ
ตัวยึด ท่อมันก็ไม่ดีแล้วครับ
ตัวถาดไอตัว ซิงค์ล้างจานเขาด้วยครับ นะครับก็เอามาใส่ให้ลูกค้า ต้องทำให้เต็มร้อยครับ ให้มัน100%นะครับถ้าจะทำก็ต้องให้มัน100%ของเครื่องให้มันกลับมาสภาพไม่ต้อง100%ก็ได้ครับเพราะเครื่องใช้ไฟเครื่องซักผ้ามันใช้มานานแล้วให้เต็มที่ประมาณ90หรือ80ลูกค้าก็ภูมิใจแล้ว ดีกว่าไปทิ้งเป็นของเสียหรือว่าซื้อเครื่องใหม่ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวประกอบฝาหลังแล้วก็ไปเทสกันเลยครับ เดี๋ยวเรายกเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ยกไปตัว เนี่ยครับ ลากครับเพราะมันอยู่ไม่ไกลครับ เดี๋ยวลากเข้าไป เราไปติดตั้งเลยครับ ใส่วาล์วน้ำเข้าครับ ใส่วาล์วน้ำเข้าแล้วก็กด power start ด้วยครับ ดูว่า รูปแบบในการถอดแล้วก็มาประกอบเนี่ย มันยังรูปแบบยังคือการสั่งงานยังเหมือนเดิมไหมเหมือนว่ามี การหมุนของจานซักปกติไหมหรือน้ำเข้าปกติไหมเนี่ยโอเคปกติ ตอนนี้ปัญหาคือมากกว่า ที่เรา test อย่างนี้คือ เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรเพื่อ ปรับฐานนะครับ ปรับฐานให้ center มันได้ครับ เดี๋ยวผมขอเดินไปดูอะไรที่มันพอได้มั่ง พอมาปรับฐานได้มั้งครับ ที่เรายึดไม่พอครับ เพราะว่าพื้นมันเอียงด้วยครับ พื้นมันเอียงด้วย แล้ว center ก็ไม่ได้มันเอียงไปทางซ้ายด้วยครับ เนี่ย มันยังเอียงไปทางซ้ายนิดนึงครับ เราดูทรงของมันก็ได้ครับ ทรงวงกลมอ่ะ ถ้ามันอยู่ในฐานของ center กลางให้ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาแผ่นกระเบื้องครับมาลอง ยังครับ เดี๋ยวอีกนิดนึง มันยังเอียงซ้ายนิดนึง แล้วเอาแผ่น กระเบื้องรองอีกชั้นหนึ่งครับ เนี่ยเราดู center ให้ได้ครับ ถึงเราจะทำ center ของเครื่องซักผ้ามาดีแล้ว แต่บางครั้งพื้นมันไม่ได้ครับ ตัวถังมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็มีผลในการปั่นแห้งนะครับ นี่นะครับได้ center แล้วเราขยับตัวซ้ายขวาไม่ให้มันโยกก็พอละ เนี่ยครับกด power start ตอนนี้ run ดูเลยนะครับว่า ขั้นตอนของเครื่องซักผ้านะครับ พื้นฐานเลยก็คือมันหมุนซ้ายครั้งสองครั้งหมุนขวาสองครั้งแล้วมัน drain น้ำมันเอาน้ำเข้ามา แล้วก็ตัดระดับน้ำได้เนี่ย ถือว่าอยู่ในขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ ถ้าน้ำเข้าปั๊บมันตัดระดับน้ำใหม่เพราะว่าทุกอย่าง pressure ปกติน้ำเข้าปกติ ทุกอย่างปกติ แล้วปัญหาการ test เบื้องต้นมันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเรา test กดปุ่ม power start เนี่ยถ้าน้ำเข้า แล้วมีการสั่งตัดน้ำแล้วมีการซักปกติ แล้วขั้นตอนต่อไปมีคือขั้นตอนเราต้อง drain น้ำนะครับ เพื่อปั่นแห้ง ปั่นหมาดนะครับ ด้วยความเร็วสูงสุด นี่ก็เป็นการเช็คอีกขั้นตอนสุดท้ายครับ เนี่ยตอนนี้ผมพยายาม ดูการปั่นแห้งนะครับ เพราะว่าผมพอน้ำเข้าแล้วตอนนี้น้ำเข้าแล้วผมก็สั่งจ่ายน้ำออกแล้วตอนนี้ครับ สั่งจ่ายน้ำออกเพื่อดูการปั่นแห้งครับ ว่าตัวถังมันมีการสั่นมันมีอะไรไหม ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่ผมต้องระวังว่าเวลาปั่นแห้งเนี่ย ด้วยความเร็วสูงสุดเนี่ยครับ ตัวถังที่เราทำเนี่ยที่มันผุเนี่ย มันสามารถ อยู่ในขั้นตอนของเครื่องซักผ้าปกติไหม ตอนนี้เริ่มจะปั่นแห้งแล้วครับ ความเร็วมันยังไม่เร็วสูงสุดนะครับ เพราะว่า speed มันจะ speed เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ นี่แหละครับ ที่ผมดูนะครับ ตอนนี้มีการปั่นแห้งความเร็วสูงสุดแล้วนะครับ คือเครื่องซักผ้าที่ผมจับแล้วก็ผมดูนะไม่มีการสั่นครับ คือถือว่าตอนนี้ส่งกันได้ 100% นะครับ สามารถชุบชีวิตมันขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วครับ จากที่มันทำงานไม่ไหวแล้วมันไม่ได้แล้วครับ ครับทั้งล้างเราทำการล้างเครื่องซักผ้าให้สะอาด แล้วก็ทำตัวถังให้ลูกค้าใหม่ ในเคสนี้นะครับ คือตอนนี้ น่าจะใช้เครื่องได้ยาวครับ น่าจะได้ลดค่าใช้จ่ายของลูกค้าได้เยอะอยู่ครับ จากที่ลูกค้าบอกว่าต้องซื้อเครื่องใหม่ไหมต้องซื้อแกพยายามถามตลอดนะครับ ว่าได้ไหมช่างได้ไหมช่างเหมือนอย่างว่านะ แกก็ระวังการใช้เงินของแก แต่รู้สึกว่า แกน่าจะ happy ครับ เพราะว่าเครื่องกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม
ยังมันจะเร่งกว่านี้
ครับ
มันจะเริ่มหยุดตอน1 นาทีจะเริ่ม speed
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็จะมาหน้างานอย่างนี้ตลอดนะครับผมก็จะให้ข้อมูลลูกค้าตลอด
ตอนแรกความเร็วมันก็จะเบาๆก็สะบัดน้ำให้น้ำที่เกาะผ้าให้มันเบาเรื่อยๆเบาเรื่อยๆเริ่มถ้าเริ่มต้นเร็วตั้งแต่แรกเลยลำดับผ้าด้วยน้ำที่มันเกาะกับผ้าใช่ไหมน้ำหนักมันเยอะทำให้
แล้วก็ให้ลูกข้อมูลของ FC
มันสับได้ก็เลยจับทีละหน่อยทีละหน่อยรีดน้ำทีละหน่อยทีละหน่อย
ในฐานความจริงในหน้างานจริงตลอดนะครับ
จนว่าประมาณเนี้ยน้ำเริ่มจะหมดในตัวผ้าแล้วก็เลยเริ่มเลย
เป็นการชี้แจงให้ลูกค้าฟังว่าโอเค ตอนนี้ผมได้ปั่นแห้งให้ดูแล้วนะครับ ว่าเครื่องไม่สั่น
ไม่สูงสุดแล้วนะ
อยู่ในสถานการณ์ปกติแล้วนะครับ
แต่เราสามารถปรับความเร็วสูงสุดได้
แต่ก่อนจะเอาผ้าลงผมขอลูกค้าอย่างหนึ่งคือ ให้ซักเปล่าไปรอบหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ผมปั่นแห้งเฉยๆเพราะดูตัวถังอย่างเดียว ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวช่วยติดตามรีวิวหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณ